วันนี้เป็นวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 วันนี้พระในวัดของเรา 34 รูป แล้วก็อากาศ <coughs> รู้สึกว่าเย็นกว่า เมื่อวานเนี่ยอากาศคงลดลงเรื่อยๆนะลูกหลาน แต่เป็นยังไง อุปกรณ์การ หนาวของเราก็คงมีพร้อมอยู่แล้วล่ะ พระเณรขนาดนี้คณะสัตยาญาติโยมขนาดนี้ เว้นเสียแต่มากกว่านี้ แต่ขณะนี้ก็รู้สึกว่า ถ้าหากว่าตกแต่งได้ก็ พอดีพอดีนะหลวงพ่อว่านะ ถ้าตกแต่งได้ ขนาดคำแมนแอร์ก็ประมาณสัก22 21 22 องศา ถ้าอยู่ในห้องแอร์นะ <coughs> กำลังพอดีพอดี <coughs> แล้วก็วันนี้เมื่อฉันจังหันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ประมาณสัก 90 โมงเช้าหลวงพ่อจะได้เดินทางนะลูกหลาน เดินทางลงกรุงเทพ งาน ไป เน้นไปทางงานเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราช ท่านจะได้ถวายพระราชทาน เพลิงสรีระของท่าน วันที่ 16 ธันวาแต่หลวงพ่อลงไปวันที่ 14 วันนี้วันที่ 14 <coughs> คงจะไปพักที่วัด บวรคงจะเข้าไปพักที่วัดบวรก่อน จากนั้นก็มี อะไรจะได้ นำหรือว่า เข้าไป เดินขบวนเดิน นำขบวนแห่พระสรีระของพระองค์ท่าน ไปวัดเทพศิรินทราวาส เพราะเจ้าพระคุณ จะไปพระราชทานเพลิงที่ เมรุหลวง วัดเทพศิรินทร์ คงจะเดินจากวัดบวร เป็นลักษณะเป็นขบวนลักษณะอย่างนั้นล่ะ แต่หลวงพ่อก็ยังไม่ ได้รับรู้รับทราบหรอกเพราะมันเป็นท่านอยู่ใน เมืองใหญ่ เราอยู่ในชนบท พระป่าพระดง เราจะไปพูด อะไรล่วงหน้าไปก็ไม่ได้เดี๋ยว กลับมาหลวงพ่อจะเล่าให้ฟัง <coughs> ที่หลวงพ่อได้ไป มีประสบการณ์ยังไงหลวงพ่อจะมาบอกให้ลูกหลานได้ฟังอีกที่นึง แต่หลวงพ่อไปลงไปคราวนี้ก็คงจะ ไปหลายวันพอสมควรอยู่แต่ก็คงจะไม่นานเท่าไหร่หรอก พอเสร็จแล้วก็คงจะลงไปภูเก็ตด้วยนะลูกหลานนะ เพราะทางเจ้าอาวาสวัดหลัง ศาล ท่านอาจารย์จำรัดที่เป็นเจ้าอาวาส วัดหลวงปู่เทศ ท่านจะสร้าง รวบรวมจตุปัจจัยกับคณะสัตยาญาติโยมจะสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ หลวงปู่เทศด้วยหลวงตาด้วย อยู่ใน ที่เดียวกัน เพราะว่าทางชาวภูเก็ตเขาก็รักเคารพ ในหลวงปู่เทศแล้วก็ รักเคารพในองค์หลวงตา <coughs> เจ้าอาวาสก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงตามหาบัว <coughs> เพราะนั้นเขา <coughs> จึงจะสร้างพิพิธภัณฑ์ที่ วัดนั่นวัดหลวงปู่เทศที่เป็นต้นตระกูลของ พระ กรรมฐานตั้งแต่หลวงปู่มั่นจุตินิพพาน แล้วหลวงปู่เทศก็ได้นำพรรคพวก ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่มั่นกลุ่มหนึ่ง ลงไปที่ภูเก็ตพังงากระบี่แถบๆนั่นแหละ หลวงปู่ล่าเคยไปจำพรรษาหลายพรรษาเหมือนกันนะ หลวงปู่ล่าหลวงปู่เหรียญหลวงปู่คำพอง หลวงปู่วัน หลวงปู่อะไรหลายๆองค์เหมือนกัน <coughs> พระกรรมฐาน ทางสาย หลวงปู่มั่น เดี๋ยวนี้เคยไปปลูกไปฝัง อุปนิสัยของลูกหลานจะเป็น สืบทอดมากระทั่งทุกวันนี้ ก็เนี่ย ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆท่านมองไกล ท่านก็ไปปลูกฝังอุปนิสัยของศรัทธาญาติโยมทางจังหวัดภูเก็ตพังงา กระบี่แถบๆนั้นน่ะ มีหลายวัดเหมือนกัน แต่ในคราวนี้ครั้งนี้ก็ คณะศิษยานุศิษย์พร้อมกับพระสงฆ์ จะได้ วางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ คงจะไม่ทำคำไม่หลังใหญ่ดูฟังดูแล้ว คงจะ <coughs> เสร็จโดยเร็ว หลวงพ่อจะได้ลงไปที่นู่นละ จากนั้นก็คงจะได้กลับขึ้นมา แต่ยังไม่แน่ว่าวันไหนก็คงจะไม่นาน ภารกิจธุรกิจ หลวงพ่อกลับมาหลวงพ่อจะ บอกกล่าว ให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบว่า หลวงพ่อไปที่ไหนบ้างอย่าง ที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวทุกครั้งที่ ไปที่ไหนมา เพื่อให้ลูกหลานได้รับรู้รับทราบนะ แต่ทั้งถึงยังไงก็ตามการไปณสถานที่ใด อยู่ณที่ใด ไปณสถานที่ใด อยู่ในใจของเรา ก็อยากจะให้ลูกหลานคณะทาญาติโยมพระเณรทุกองค์ได้ตั้งใจไว้อยู่เสมอว่า ข้าพเจ้าจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ถ้าเราไปเนี่ยก็ไปเอื้ออำนวยให้ผู้อื่นมีความสุข ว่าที่ได้เราไปเห็นเราได้ไปช่วย ได้เห็นเราว่ามีส่วนหนึ่ง ที่เข้าไปเกี่ยวข้อง ถ้าเราไปแล้วไปเขาเป็นทุกข์เนี่ยเราก็ไม่ควรไปเหมือนกันนะ ถ้าว่าไปแล้วก็เขาสุขใจเพราะเขา นิมนต์ เราก็ไปด้วยความสุขใจเหมือนกัน ไปด้วยความน้ำไปด้วยน้ำใจเหมือนกัน นี่แหละ การทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร ว่าตนจงเป็นสุข แล้วก็พร้อมกันกับแผ่เมตตาให้ผู้อื่นอีกท่านจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการสุขความสุขอย่างไรผู้อื่น ทุกท่านขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้ก็คือการ อยู่ด้วยกัน อยู่ถึงใจมากน้อยขนาดไหนถ้าเรามีใจ มีจิตใจอย่างนี้นะ ก็จะมีความ เอื้อเฟื้อเอื้ออารีต่อกัน แบ่งสรรปันส่วนกัน มองกันถ้าใครทุกข์ก็เอาช่วยกันเพราะต้องการความสุขข้าพเจ้าต้องการความสุขนะ ท่านก็ต้องการความสุข เราก็ต้องช่วยเขา ตามที่ เห็นสมควร เว้นเสียแต่ว่า ช่วยยังไงมันก็ขึ้นไม่ได้อันนั้นมันก็สุดวิสัยก็ต้องมีอุเบกขาเหมือนกันนะ หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่แต่เมตตาอย่างเดียว มันมีทั้งสี่อย่างไม่ใช่เหรอ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะ เราที่แรกเราก็ต้องมีเมตตาต่อกันก่อนปุบปับมาแล้วก็มีแต่อุเบกขาอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน แต่มีแต่เมตตาอย่างเดียวหลับหูหลับตาไม่ได้คิดได้อ่าน มีแต่พยุงเขาอย่างเดียวตัวเองจะจมน้ำตายกับเขาอยู่ ตัวเองตัวว่ายน้ำไม่เป็นกระโดดลงไป ให้เขาเกาะ ผลให้สู่เขาเลยไปกอดจมตาย ทั้งเขาทั้งเราด้วย ก็ไม่น่าจะถูกอีกเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องใช้ปัญญาอีกเหมือนกันนะ ถึงจะเปรียบปรารถนาท่านเป็นสุขก็จริงอยู่แต่เรากระโดดลงไปเราเป็นทุกข์เลยท่าน ข้าพเจ้าจงเป็นสุข ผู้อื่นจงเป็นสุข แต่ว่าเมื่อ เราทำอย่างนั้นมันเป็นยังไง ผลเสียหายขึ้นมาไหม สิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงเราก็ต้องใช้ปัญญาอีกเหมือนกันนั่น เหมือนเราก็ช่วยคนจน เราอยากจะช่วยเขา แต่เขาเมื่อเขาช่วยเขาแล้ว เขาพยุงตัวขึ้นมาเขาขยันขึ้นมา แล้วก็เขามีปัญญาขึ้นมาอันนั้น ช่วยตัวนั้นมีประโยชน์มาก เพราะเขาในขณะที่ตกอับ แต่เขาขยันอยู่แต่ก็ดิ้นไม่ขึ้นเหมือนกับ ช้างตกหล่มอย่างนั้น เราก็ต้องช่วย ถ้าพอมันขึ้นมามันก็ช่วยตนเองได้ แต่บางคนไม่เป็นอย่างนั้น ช้างพิการ ถึงจะตกไปในหล่ม ขึ้นมาแล้วกันนะนอนอยู่งั้นไปไม่ได้ แต่ถึงยังไงเราจะช่วยไหมก็ช่วยด้วยความเมตตา แต่การลงทุนของเรานะ จะเป็นยังไง เราเหนื่อยเปล่าหรือเปล่า ทั้งที่ช้างตอนนั้นช้างพิการ มันจะหมดอายุ สภาพของมันอยู่แล้ว นี่แหละสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องได้คิดเองเหมือนกันผู้ที่เราจะช่วย อย่างที่คนพูดขึ้นมาทำไม พระครูบาอาจารย์ ไม่ช่วยคนจนแต่ตามไม่จริง คนช่วยคนจนช่วยอยู่แล้วช่วย ภาพรวม อย่างพวกเราช่วยโรงเรียนบ้าง ช่วยเครื่องมือแพทย์บ้าง แล้วก็มีมากมายที่เราช่วย แต่ว่าการช่วย สิ่งเหล่านั้นเราก็ต้องดูอีกว่า ช่วย ในหลักธรรมคำสอนที่ว่าคนมีปัญญา ย่อมหาทรัพย์ได้ คนขยัน ย่อมหาทรัพย์ได้ แต่เราช่วยลงไปเนี่ย ช่วยยังไง ถ้าเขาเกิดพื้นแผ่นดินไทย ถ้าว่าเราเสียภาษีแล้วก็ทางรัฐบาลช่วยใช่ อย่างคน พิการอย่างนี้ แล้วเราจะช่วยได้ยังไง ถ้าเราจะช่วยถ้ากำลังเราช่วยมันก็หนักเกินไปช่วยตลอดไปจะเป็นภาระของทางรัฐบาล ที่เงินภาษีเอามาใช้เกี่ยวกับคนกลุ่มนั้น เราก็เสียสละไปอยู่แล้วนะ แต่จะให้เรา ไปแบกภาระ อย่างพวกเราท่านทั้งหลายมีกำลังน้อย เราจะไปแบกก็ไม่ได้แต่ถ้าหากว่ามีกำลังน้อยก็จริง ปล่อยปละละเลยในหมู่เพื่อนพวกเรา ในขณะที่พวก เราตกทุกข์ได้ยากอยู่ พอที่จะไปช่วยพยุงกันขึ้นมาได้ เราก็ต้องมองอีกเหมือนกันเราจะช่วยยังไงในหมู่เพื่อนฝูงของเรา ที่ ได้ตกทุกข์ได้ยาก มีปัญญาอยู่ ขยันอยู่ แต่ว่า มันเพกล็อก อันนี้พอเราจะช่วยได้เราก็ช่วยแต่ผู้ที่เราช่วยนั่นก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเปรียบเอา ผู้ที่ช่วยตลอดไปก็ไม่ใช่ในเมื่อตัวเองฟื้นขึ้นมาแล้วควรจะทดแทนอย่างไร อันนี้มันก็ต้องมีน้ำใจต่อกันอีกเหมือนกันนะแต่โดยมาก พอฟื้นขึ้นมาแล้วดู ชอบดูถูกเขาอีก ไม่เห็นบุญคุณเขาอีก อย่างนั้นก็ มีมากต่อมากเหมือนกัน ทั้งที่ตัวเอง ในเมื่อตกทุกข์ได้ยาก หมู่พวกเพื่อนก็ช่วย พอช่วยขึ้นมาแล้ว ลืมตาอ้าปากได้แล้วนะ ไม่ระลึกถึงบุญคุณของหมู่ของเพื่อนอันนี้จุดนี้นะสำคัญแต่ถึงยังไง ดังองค์หลวงตาท่านมหาหลวงตาที่ท่านบอกสอน ถึงจะให้ใครก็ตามอย่าไปจำ อย่าไปจำ ถ้าจำแล้ว ถ้าเราให้เขาไปแล้วเราจำว่าทำไมเขาไม่ทดแทนบุญคุณของเราอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยเราทุกข์ใจ ในเมื่อเราคิดดีแล้วเราจึงให้เขา ในเมื่อคิดแล้วก็ให้ไปสงเคราะห์อนุเคราะห์เขาไป แต่เมื่อให้ไปแล้วก็จบ เขาจะ ทดแทนหรือไม่ทดแทนเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้สนใจ เพราะเหตุไร ถ้าว่าเราสนใจใส่ใจเราเป็นทุกข์ใจของเราเราไม่ต้องทุกข์เมื่อเราคิดดีแล้วจึงให้สงเคราะห์อนุเคราะห์ไป แต่เมื่อเขาให้เรา ใครก็ตามเมื่อเขาให้เรา เราต้องจำไว้ อันนี้คือเขาให้เราเราต้องจำไว้อีกเราต้องทดแทนบุญคุณของเขา ในเมื่อเขาให้เราเราต้องรู้จักบุญคุณนะ คนที่เรารู้จักบุญคุณของคนนะ ตกยันอยู่ณสถานที่ใด ไปณสถานที่ใด คนนั้นจะ มีแต่ความเจริญมีแต่ความร่มเย็นผาสุขเพราะอะไร อย่างที่พวกเราช่วยเขา เมื่อเราฟื้นตัวขึ้นมาได้เราก็ทดแทน บุญคุณเขาอีกยกยอสรรเสริญเขาอีก ในเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเขาก็ยินดีที่จะมาช่วยเราอีกเพราะเหตุไรเพราะว่า เราไม่ลืมบุญคุณของคนเนี่ยนะการไม่ลืมบุญคุณของคน พวกนี้จุดนี้ให้พวกเราจำเอาไว้ ให้ทดแทนพระคุณของ ผู้มีอุปการะคุณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น หลวงพ่อไม่ใช่ว่าพวกเราท่านทั้งหลาย หลวงพ่อทำคุณให้กับพวกเธอให้พวกท่านทั้งหลายแล้วพวกเธอทั้งหลายเนี่ยต้องระลึกบุญคุณถึงเรานะหลวงพ่อไม่เคยคิดนะ หลวงพ่อไม่เคยคิดอย่างนั้น หลวงพ่อมีหน้าที่อะไรแนะนำสั่งสอนบอกกล่าวสงเคราะห์อนุเคราะห์ใครต่อผู้ใด หลวงพ่อให้แล้วก็จบสบายใจแล้วก็จบนะไม่ว่ามากไม่ว่าน้อยนี่แหละ หลวงพ่อถือกติอย่างที่องค์หลวงตาที่ท่านพูดว่า เมื่อคิดดีแล้วก็ให้ เมื่อให้แล้วไม่ต้องทวง ไม่ต้องทวงคืน ไม่ต้องแล้ว บอกว่าไม่ทดแทนบุญคุณไม่ต้องคิดนะ นี่แหละให้พวกเราท่านทั้งหลาย คิดอย่างที่หลวงพ่อพูดเนี่ยนะสบายใจนะ ถ้าพวกเราสบายใจในการเป็นอยู่ด้วยกันการอยู่ มากมายแต่ถึงยังไงก็นะการช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์เป็นหน้าที่ของพวกเราทุกๆท่านจะต้องคิดนะ จะต้องคิดอันนี้คือการอยู่ การเป็นอยู่ การแนะนำในการเป็นอยู่ตนจงเป็นสุขผู้อื่นจงเป็นสุข ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรหมู่พวกเพื่อนทุกคน มนุษยชาติทั้งหลายจงมีความสุข อย่างที่ข้าพเจ้าต้องการอย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา อันนี้คือการ เป็นอยู่ ทางด้านจิตใจ เราต้องฟิตตัวเองอยู่เสมอ ว่าการเป็นอยู่ของข้าพเจ้าเนี่ยในขณะนี้เป็นยังไงเป็นที่อุ่นใจหรือยัง คุณงามความดีที่เข้าสู่จิตใจอุ่นใจหรือยัง ถ้ายังไม่อุ่นใจก็นั้น เร่ง รักษาศีลให้บริสุทธิ์แล้วก็ภาวนา ทำจิตใจให้เป็นสมาธิให้ได้ แต่ละวันต้องดูใจของตนเอง วันนี้เราคิดเรื่องอะไรมันหมกมุ่นไปเรื่องอะไรเศร้าหมอง เศร้าหมองไปด้วยเหตุอันใด ทำไมมันจึงเศร้าหมอง ทำไมจึงหมกมุ่นในเรื่องเหล่านั้น สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องพยายาม ใช้สติใช้ปัญญาของเรา กลั่นกรองไตรตรองอีกเหมือนกันนะพยายาม ถอยออกมาในสิ่งที่ว่ามันไม่ดี แต่ถึงใจของเราจะชอบก็เถอะนะ แต่ว่าครูบาอาจารย์และหลักธรรมวินัยท่านบอกว่ามันไม่ดี เราก็ส่วนลึกของเราเราก็รู้ว่ามันไม่ดี แต่เราชอบนะเราชอบ เราก็ต้องฝืนนะต้องเอาชนะกิเลสภายในใจของเราให้ได้ในจุดนั้นอีกเหมือนกัน เพราะในสิ่ง ทั้งปวงนี่ก็คือ ผู้ที่จะ ไปสู่คุณงามความดีได้ต้องฝืนใจตนเองนะ ถ้าหากว่าไปตามใจตนเองโดยมากใจของเรามันไปทางกิเลส โลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างราคะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง ถ้าหากว่าพวกเราดูใจของตัวเองด้วยสมาธิ จิตใจของเราเป็นสมาธิ จิตใจของเรานิ่งจิตใจของเรารู้ตัวอยู่ตลอดมีสติสัมปชัญญะในตัวเองตลอด เราจะมองเห็นได้ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรอันไหนถูกต้องอันไหนไม่ถูกต้องอันไหนเป็นธรรมอันไหนไม่เป็นธรรม เราจะเดินไปทางไหน เราจะเดินอย่างไรในชีวิตของเรา อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเรา ทุกท่าน เป็นหน้าที่เป็นเรื่องส่วนตัวของพวกเรานะ เนี่ยแหละอันนี้ก็เป็นการประพฤติปฏิบัติ ในส่วนตัว แต่ส่วนหนึ่งหลวงพ่อเองก็อยากจะบอกกล่าว ในขณะที่หลวงพ่อไม่อยู่พระทุกองค์ก็อยู่ในให้อยู่ในกรอบของหลักพระธรรมวินัยนะลูกหลาน มีผู้น้อยมีผู้ใหญ่ การอยู่ด้วยกัน ผู้ใดเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องเคารพองค์นั้น เหมือนกับพี่ชายของพวกเรา ถ้าจะถือว่าหลวงพ่อเป็นพ่อของวัด ในเมื่อพ่อไม่อยู่ก็ต้องเคารพพี่ชายขั้นตอนลงไป มีอะไรก็ปรึกษาปรารภกันการอยู่ด้วยกัน ถ้าหากว่าพวกเรา ไม่มีผู้น้อยผู้ใหญ่ ไม่มีสูงไม่มีต่ำนะ ไม่หมายมันก็ดีนะชอบนะ แต่พอต่อไปภายภาคหน้านั่นแหละ การอยู่ด้วยกัน เป็นค้อนเท่าค้อนไม้เท่าไม้ ผลที่สุดก็นั่นนะหาความสงบสุขไม่ได้ในกลุ่มของ ลูกศิษย์ลูกหากลุ่มของพวกเราเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆองค์นะ ให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมที่หลวงพ่อได้บอกกล่าวสอนไว้แล้ว สอนไว้ทุกอย่าง เปิดเทปฟังก็ได้ ทั้งมีหนังสือด้วยทั้ง MP3 ด้วยฟัง หลวงพ่อสอนไว้หมดแล้ว ความรอบคอบทุกอย่าง อันไหนควรไม่ควรอย่างไร ควรจะทำอย่างไร ควรปฏิบัติตนอย่างไร ควรจะดำเนินชีวิตการเป็นอยู่ของเราอย่างไร ในขณะนี้อยู่เราอยู่ในสถานะไหน เราอยู่ในสถานะไหนเราจะเดินอย่างไรต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยหลวงพ่อบอกไว้หมดเพราะนั้นให้พวกเราทุกๆท่านนะ อย่าตั้งอยู่ในความประมาทสรุปแล้ว ประกอบคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจ แล้วก็ ต่างคนก็ต่าง อยู่ และต่างคนก็ต่างมองไปข้างหน้า ชีวิตของเราจะยืนจะนานไปสักเท่าไหร่ เรามีความเกิด เรามีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เราจะไม่ ล่วงพ้นความ แก่ความเจ็บความตายไปได้ บัดนี้ ชีวิตของเรา วันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ สิ่งเหล่านี้ให้ถามตนเองไว้อยู่เสมอนะ เราจะต้องพัดพลาก จากของ รักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง เราจะต้องได้รับผลกรรมที่ตนได้กระทำไว้ เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วนะ สิ่งเหล่านั้นพระพุทธเจ้าท่านเตือนไว้ให้พวกเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ อภินหปัจเจเวกขณะ พิจารณาห้าอย่าง เรามีความแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา เราจะต้องผัดภาค เราจะต้องได้รับผลของกรรม อันนี้พวกเรานึกคิดไว้ในใจแต่พวกเรานึกคิดอย่างนี้ไว้ในใจจะเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ไปณสถานที่ใดอยู่ณสถานที่ใด จะประกอบแต่คุณงามความดีเท่านั้นนะ รับพรอนุโมทนาให้พร สัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพสันตา ภาวะสิโต สัพพเว รมติกันโต นิพุโต จตุวังภาวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีที ขายุโก ภาวะอภิวัน ลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏ กายสวัฏกาภลวัฏกา วันวัฏกาสุขวัฏกาโหตุสัพพทาตุขโรคพยาเว ลาโส กาสัตตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวัสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต